โอ้สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เจอแล้วจ้ะเห็ด มันน่าจะเป็นเห็ดปวกจ้ะอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นสั่นไปทั้งตัวเลย นี่จ้ะ นู่น มาจ้ะมาเก็บเห็ด น่าจะเป็นเห็ดปวกเลยจ้ะนี่ อุ้ยดอกใหญ่ๆนู่นนู่น นู่นนู่นนู่นโอเคค่ะเก็บก่อน เดี๋ยวคุณผัวเร่ง จ้ะโอเค เราจะพยายามให้นิ่งที่สุดนะคะ นี่จ้ะ อุ้ยนะ พาดขา อ่ะเก็บกองตัวนี้ก่อน อุ้ยสั่น <laughs> เจอเห็ดแล้วสั่นจ้ะ จ้ะ โอ้ดู พาด โอ้ยงอ อุ้ย น่าจะเป็นเห็ดปวกแล้วจ้ะ เพราะว่าตรงนี้เป็นจอมปลวกเนาะ เดี๋ยวแป๊บนะคะเพื่อนเดี๋ยวหาไอ้นั่นก่อน อีกวิดีโอการเซ็นไซอีกเป็นทำวิดีโอ ไม่ได้ทำวิดีโอ
Mhm.
โอ้ย โอ้ย ไปกด คิดอยากเปิดแต่ด้านไม่เปิดไปกดปิดเอ้า ปฏิโทษน่าเสียดายจัง เยอะ เกลัวค่ะ
Was der, wo wir noch das Flugzeug gebaut haben früher.
นี่จ้ะอือหือ นี่เดี๋ยวค่อยไปดูที่บ้านจ้ะ โอ้ยน่าเสียดายจัง ตื่นเต้น กดผิดกดถูก นี่จ้ะ เห็ดเห็ด เห็ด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  มีคนเหยียบด้วย ไม่รู้ว่า เขาคิดอะไร เป็นเห็ดกินหรือไม่กิน <laughs> กินได้หรือไม่ได้ นี่จ้ะ พัด นี่ เดี๋ยวว่างๆจะขึ้นมาดูอีกจ้ะตรงนี้ นี่จ้ะ เยอะเติบอยู่ค่ะทุกคน ช่วยมองดูหน่อยค่ะเพราะว่ายังไม่ค่อยรู้เรื่องเห็ดปลวกสักเท่าไหร่ นี่จ้ะใช่ไหมคะใช่เห็ดปลวกไหม เพราะมันขึ้นตรงปลวกพอดี อุ้ยเห็นแล้วตื่นเต้นค่ะไปกดผิดกดถูกเลย ได้แค่คลิปสั้นๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชม ขอโทษนะคะขอโทษอย่างแรง นี่จ้ะ ดีใจแล้วมันตื่นเต้นเนาะ ตั้งแต่มาอยู่ภูเก็ตยังไม่เคยเจอเห็ดเลยค่ะ นี่ เนี่ย ดอกใหญ่มาก นี่จ้ะ ใช่ไหม ใช่เห็ดโคนตากไหมคะ หรือเป็นเห็ดโคนชนิดไหน ใครรู้เม้นบอกหน่อยนะคะ อย่าให้กินก่อนเด้อ แล้วค่อยมาบอก แต่น่าจะใช่เห็ดโคนนั่นแหละนี่ ขายาวมากค่ะ ปื๊ดดอก ได้พอแกงเลยค่ะ นี่ เดี๋ยววันหน้าจะแอบไปจอบดูตรงเดิมจ้ะ อุ้ยดีใจดีใจ ครั้งแรกค่ะที่ได้เก็บเห็ด ป๊าด หมานคักวันนี้ เห็ดโคน เพิ่งเคยเห็นจ้ะเห็ดโคนจริงๆ เพิ่งเคยเห็น เลยไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ แต่ลักษณะที่เข้าไป search ดูไปดูช่องเพื่อนๆก็น่าจะใช่เนาะ แล้วตรงขาเนี่ยเขาจะเป็นโพรงนะคะเนี่ย นี่ ใช่ไหมคะทุกคน น่าจะใช่เนาะ เนี่ยเป็นโพรง แถวอีสานก็จะแบบหนึ่งนะ อีกแบบหนึ่งจะเป็นสามเหลี่ยม แต่อันนี้มันจะเป็นยาวเลย ขายาว จะป้อมช่วงบนแล้วก็เรียวลงมาค่ะ ปวกกิน เป็นรูเลย เนี่ย โอเคค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับชม Danke für die Zuschauer. Bis nächstes Mal. บ๊ายบายค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมเม้นมาบอกด้วยนะคะว่าอันนี้เป็นเห็ดอะไร นี่จ้ะ